ที่ Australian Wildlife Park ใน Sydney Zookeeper Chaz ได้มีการแสดงที่สาธิตสัตว์ที่น่ากลัว ห้า ตัว Maddie ซึ่งเป็นงูไทปันที่มีพิษภายในประเทศ ปรากฏตัวเป็นประจำในการแสดง แต่เป็นที่หวาดกลัวต่อสาธารณชนอย่างมาก ทำให้เธอผิดหวังอย่างมากเช่นกัน เพราะเธออยากให้ผู้คนชอบเธอมากกว่าหวาดกลัว เธอได้รับการปลอบโยนจากแจ็คกี้ คุณแม่จระเข้น้ำเค็ม ผู้บอกกับเธอและสัตว์อื่นๆอีกสามตัวในบ้านอันตราย เกี่ยวกับชนบทอันห่างไกลที่เธอจากมา สถานที่ที่มีภูเขาสามลูก และที่ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตแบบนี้อาศัยอยู่ วันหนึ่งก็เกิดอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับลูกชายของผู้ดูแลสวนสัตว์ เขาตกลงไปในน้ำ แจ็คกี้พยายามจะช่วย แต่ดันถูกเข้าใจผิดว่าจะไปทำร้ายลูกชายของเขา แจ็คกี้จึงถูกย้ายออกจากสวนสัตว์ Maddie รู้สึกเศร้าใจที่จำสิ่งที่แจ็คกี้บอกพวกเขาเกี่ยวกับชนบทอันห่างไกลได้ เธอกับแฟรงค์แมงมุมแห่งความรัก โซอี้ปีศาจหนามที่มั่นใจในตัวเอง และไนเจลแมงป่องลายหินอ่อนที่อ่อนไหว ระหว่างการหลบหนีพริตตี้บอย โคอาล่าผู้น่ารักและโด่งดัง พยายามเตือนความปลอดภัยของอุทยาน ไนเจลจึงใช้พิษกับเขาทำให้เขาสลบไป พวกเขาตัดสินใจพาพริตตี้บอยไปด้วยอย่างไม่เต็มใจนัก เพราะกลัวว่าเขาจะไปฟ้องเจ้าหน้าที่อุทยาน ขณะข้ามอ่าวซิดนีย์ด้วยรังนก พวกเขาพบจาซินต้า ฉลามขาวตัวใหญ่ที่มีเพรียงในฟัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Ugly Secret Society ซึ่งสัตว์ต่างๆก็ที่ถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเมื่อได้ยินรหัสผ่าน เมื่อพวกเขาไปถึงอ่าวเซอร์คิวล่าเค พริตตี้บอยพยายามเรียกร้องความสนใจจากชาวเมืองเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ทว่าทางการเชื่อว่าเขาติดเชื้อบ้า เป็นผลให้เขากลัวมากพอๆกับแบดดี้ ดังนั้นเขาจึงติดตามพร้อมพวกเขาลงไปในท่อระบายน้ำเสียอย่างไม่เต็มใจ ซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือจากแมงมุมเรดแบ็กที่จะพาพวกเขาไปส่งที่นอกเมือง พริตตี้บอยค้นพบว่าโลกคิดว่าเขาตายเพราะติดเชื้อบ้าไปแล้วและควงก้าได้รับความนิยมไปจากเขาแทน แชทและแชทซี่พบพวกเขาและพยายามทำการจับกุม แต่พวกเขาก็หลบหนีด้วยรถบรรทุกไอศติม ที่โรงเรียนในเขตชานเมืองด้านนอก Maddie ปล่อยคังคกคู่หนึ่ง คังคกก็แนะนำให้ขึ้นรถโรงเรียนไปที่เอาท์แบ็ก พวกเขาก็นั่งรถบัสท่องเที่ยวที่จะพาพวกเขาไปยังบลูเมาน์เทน แต่แล้วแชทและแชทซี่ก็ไล่ตามมาติดๆ บังคับให้รถบัสจอดรถเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตที่หลบหนีในรถ แต่สาวน้อยคนหนึ่งให้ทางหนีพวกเขา จากนั้นทุกตัวก็ตกลงมาที่หน้าผาด้านล่าง เพรตตี้บอยด่าว่า Maddie และสิ่งมีชีวิตที่น่าเกลียดอื่นๆทำลายชีวิตของเขาอย่างไร แชทก็ซุ่มโจมตีพวกเขาและทำให้ Maddie เกือบจะหมดท่า แต่เพรตตี้บอยที่เปลี่ยนใจก็ส่งรหัสขอความช่วยเหลือผ่าน ยู เอส เอส ทำให้แทสเมเนียนเดวิลหลายตัวมาช่วยพวกเขา แชทหนีไปและเปิดเผยกับแชทซี่ลูกชายของเขาว่าประวัติศาสตร์การผจญภัยและผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าในออสเตรเลียของเขาเป็นเรื่องโกหก จริงๆแล้วเขาเพิ่งย้ายจากฟลอริดามาออสเตรเลีย หลังจากได้รับแรงบันดาลใจจากรายการทีวีที่มีผู้ดูแลสวนสัตว์ของออสเตรเลีย เขาตัดสินใจที่จะชดใช้แชทซี่โดยการติดตามสัตว์และพาพวกเขากลับไปที่ Wildlife Park แม้ว่าแชทซี่จะไม่แน่ใจเกี่ยวกับภารกิจอีกต่อไป การเดินทางไปยังเอาท์แบ็กสัตว์เหล่านี้ได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตจำนวนมากของ ยู เอส เอส ระหว่างทางไปยังชนบทอันห่างไกล ในขณะที่เพรตตี้บอยมีความผูกพันกับ Maddie และคนอื่นๆมากขึ้น คืนหนึ่ง Maddie ร้องเพลงกล่อมซึ่งเป็นความทรงจำเดียวของเธอที่มีต่อแม่ของเธอ เธอถูกน้ำท่วมชะล้างออกจากรังตอนเธอยังเป็นไข่ และถูกแชทพบบนถนน เพรตตี้บอยยังเป็นเด็กกำพร้าแม่ของเขาถูกรถชนตาย วันรุ่งขึ้นเพรตตี้บอยพบโคอาล่าบนต้นไม้ต้นหนึ่งและทิ้งพวกพ้องเอาไว้โดยที่ไม่ได้บอกลา ในที่สุด Maddie และคนอื่นๆก็ไปถึงภูเขาสามลูก แม้ว่าพวกเขาจะได้รับการต้อนรับอย่างเบาบางจากผู้อยู่อาศัย ไม่นานนักแชทก็มาถึงพร้อมด้วยความช่วยเหลือจากนักขี่มอเตอร์ไซค์จากพลับ ล้อมวงและจับแฟรงค์โซอี้และเนเจลไป แชทซี่วิ่งเข้าไปหา Maddie และกลัวเธอในตอนแรก แต่ก็ใจชื้นขึ้นเพราะเห็นว่าเธอก็กลัวพอๆกันกับเขา แชทจับ Maddie ได้และวางสิ่งมีชีวิตในกล่องที่ด้านหลังรถ จากนั้นก็ขับรถออกไป แต่แชทซี่ปล่อยให้ Maddie เป็นอิสระโดยที่พ่อของเขาไม่ได้มอง Maddie พยายามหาบรรดาสัตว์ในแผ่นดินมาช่วยเหลือเธอ แต่ตอนแรกพวกมันปฏิเสธ อย่างไรก็ตามเพรตตี้บอยก็มาถึง เขาไม่มีความสุขที่จะใช้ชีวิตร่วมกับโคอาล่าตัวอื่นอย่างที่เขาคิด จึงได้กลับมาช่วยเหลือเธออีกครั้ง พวกเขาใช้รถดับเพลิงไล่ตามรถบรรทุกและนักขี่มอเตอร์ไซค์ เมื่อการไล่ล่าถูกพาไปที่หุบเขาลึก สัตว์ในชนบทห่างไกลพร้อมกับสัตว์ของ ยู เอส เอส ก็มาช่วยหลบหนี ในที่สุดก็มาถึงหน้าผาเมื่อ Maddie เพรตตี้บอยและสิ่งมีชีวิตอื่นๆช่วยแชทซี่จากการตกจากบันไดที่ส่ายไปมา แชทมองเห็นอย่างเต็มที่ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นวีรบุรุษมากกว่าที่จะเป็นภัยอันตราย และตัดสินใจที่จะปล่อยให้พวกเขากลับคืนสู่ป่า ไม่นานหลังจากนั้น Maddie ก็ลอกคราบ โดยที่เพรตตี้บอยได้เห็นความงามที่เขามีอย่างเต็มที่ แต่ก่อนหน้านี้ที่กลับละเลยไป ที่ภูเขาทั้งสามพวกเขากลับมารวมตัวกับป้าแจ็คกี้จระเข้ตัวนั้น ซึ่งถูกเปิดเผยว่าได้หลบหนีและเข้าร่วมกับ ยู เอส เอส นั่นเอง